วันนี้เดี๋ยวมาดู ซ่อมเจ้าคาริตัวนี้กันนะ เอาแต่ไฟเสียมานะไม่มีอ่า เฟส output ไม่มีนะ C ไม่ได้มีมาก็เดี๋ยวมาเริ่มขั้นตอนกันเลย ก็เดี๋ยวไปจัดการเปลี่ยนอารมณ์อะไรที่ไม่ไหม้นี่สักก่อนนะ นะ เฟสพังฮาเกะกันตั้งพังแล้วก็ไปดูชุดไดด้วยตามลายปินไปเลย นะ ไดเตอร์ได อยู่ตัวตรงไหน นะประมาณสองตัวตามนี้แหละนะ เปลี่ยนซะก่อนด้วยนะ ตอนนี้ก็ ชุดดงชุดไดชุดต่อไฟมันทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะนี่ไดเนี่ยเปลี่ยนด้วยอ่ะเปลี่ยนเฟสใส่ไปแล้ว ออนไฟ นะ อืมออนได้ละนะ ยกอันนี้ขึ้นนิดหน่อย สำหรับคนที่มี scope เซมิเตอร์วัด สี่โวลต์ห้าโวลต์นะ แล้วก็ scope บางที scope วัดรูปคลื่นออกมา ก็ยังเหมือนเดิมนะมันอาจจะมาแบบ เจ้าเนี่ย ทำงานหรือว่ามาแบบมันช็อตนะก่อนก็ไปลองดูเอา guideline แนวทางนะ ส่วน <coughs> แผงได คาดีตัวเนี้ย ใส่ไปแล้วมัน ช็อตติด protect protect นะตัวเนี้ยก็เหลือ ไอ อาร์ เสีย นี่สองหนึ่งหนึ่งสามนี่ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์นี่สามหนึ่งเก้านะ นี่ศูนย์เจ็ดสองนะตัวนี้ ก่อนใส่ก็หาไฟ ย่อยให้เรียบร้อยก่อนนะ ไฟเลี้ยงไอซีมีไหม เสียบขากราว หาไฟเลี้ยงก่อน ไฟเลี้ยงมีไหมล่ะ ไฟเลี้ยงไอซีมีละ โอเค ไอซีก็ต้องไม่รั่วออก เป็นไรเนี่ย อันนี้ไฟบวก อ่ะอันนี้บวก ลองดู นะ อันนี้บวก ผมจับสายอันนี้มันกลับข้างกัน นะ ไฟสูงมีแล้วเดี๋ยวก็เอาซ็อกเก็ตมาเสียบใส่ลงไปก่อนใส่ก็เปลี่ยน C เปลี่ยน ไอ อาร์ นี่ก่อน ก็ไปดู step ความถี่ที่เราค่อยใส่เฟส output ไปนะ ทีละท่อน นี่ชิ้นงานที่เตรียมไว้นะ จะใส่ R ซะใหม่แล้วก็เปลี่ยนสีให้หมดนะ สี่ก็มีตามนี้ เดี๋ยวไปดูวงจรนะวงจรมีนะใครอยากได้วงจรเยอะก็ ซื้อหนังสือไปดูก็ได้นะมันมี เดี๋ยวส่งลิงก์ไว้ใต้ล่างนี่แหละนะวงจรทำมาเอง นะ อาจจะไม่เหมือนเป๊ะๆหรือไม่ตรงนะ เน้นเทียบเอา นี่ นี่นะที่ว่า กับแผงไดกิ้งอะนะ อันนี้ก็จะเขียนไว้เองมันก็จะเป็น จุดใหญ่ๆ นะ จุดนี้ สามหนึ่งเก้ามานะเนี่ย โอ้นี่เขียนไว้มันกลายเป็นขยับไลบรารีไปแล้ว นี่เห็นไหม มาสี่ศูนย์เจ็ดศูนย์นี่ หลุดจากนี้ออกไปมันก็จะมาเข้าออกไป ไอ อาร์ นะ นี่เขียนไว้ความเข้าใจเฉยๆ นะ เทียบไว้เอา นะ อันนี้อันหนึ่ง นะประมาณนี้ นะ นะมาดูอันจะชัดกันบ้างนะ นะ อินพุตเข้ามาตรงแผงไดใช่ปะล่ะเนี่ยนะ ห้าห้าสามสองศูนย์สองอะไรเนี่ยมันก็มาสามหนึ่งเก้ามาไทเตอร์สองตัวเนี่ยในแผงไดเลยนะที่เห็นเนี่ย ก็ออกมาสี่ศูนย์เจ็ดศูนย์เนี่ย นะ เสร็จแล้วต้องมา ไอ อาร์ สองหนึ่งหนึ่งสามนะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเอา ไอ อาร์ นะ ตอน ใส่ R แล้วก่อนใส่เฟสอ่ะ มันจะวัดด้วยฝั่งโลฝั่งเดียวนะ ขาเกตฝั่งโลฝั่งโลก็ฝั่งที่เป็นไฟลบนั่นแหละ อ่ะฝั่งไฟบวกวัดไม่ได้นะ เนี่ย ไอ อาร์ มันจะ สองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวเก่าขนาดก็แล้วแต่นะ ก็มี not gate แยกออกมา เอาไว้ดูเพื่อความเข้าใจนะอันนี้เป็นตัวเต็มอยู่นะ เป็นพวกจุดโปรตรงโปรเทค อีกทั้งหมดนะ นี่ก็ไม่ดูเยอะนะเพราะมันอยู่ในส่วนที่ทำหนังสือขายนะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ประมาณนี้กลับไปดู งานซ่อมกันต่อนะอ่ะนี่ ที่เปลี่ยน R แล้วเปลี่ยนสีเรียบร้อยแล้วนะ ก็จะใส่ ใส่เข้าใส่ออกเดี๋ยวก็พังเอาซ็อกเก็ตมาใส่ก่อน แผงเรียบร้อยแล้ว เนี่ยเดี๋ยวเราวัดลูกคลื่นดู จะต้องออกเป็นเหลี่ยมๆเราจะเพาะฝั่งโลอย่างเดียวนะ อะไรที่เป็นตระกูล ไอ อาร์ ออกฝั่งโลอย่างเดียวนะ ได้มีแล้วค่อยใส่เฟสเข้าไป ไปหาหน่วยกล้าตายมาใส่ลองดู อันนี้นะใส่ไป คู่เดียวลองก่อนนะเนี่ยลูกคลื่นก็ออกมาแล้วเห็นไหม อ่ะไปตัดติด เสียงออกด้วยนะ ก็ไปอ่านเสร็จสิ้นแนวทางซ่อม จากคดีตัวนี้แล้วนะ ก็เดี๋ยวหาเฟสใส่ครบก็จะได้นะ